สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Sparking Zero เนื้อเรื่องของโกฮัง EP ที่ 2 เดี๋ยวเราจะลุยภาคของจอมันบูต่อกันเลยนะครับ
よし、行くか。
การเวลาได้ผ่านไปหลังจากต่อสู้กับเซลล์ โกฮังเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายในซาตานซิตี้ซึ่งห่างจากบ้าน เพื่อที่จะเป็นนักวิชาการ เขาแต่งตัวเป็นเกสยาแมน ผู้ผดุงความยุติธรรม คอยกำจัดผู้คนที่ทำชั่ว โดยไม่ให้เพื่อนๆในโรงเรียนรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่บีเดลลูกสาวของมิสเตอร์ซาตานรู้ตัวจริงของเขา และขู่โกฮังว่าถ้าไม่ลงแข่งในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งต่อไป จะบอกให้ทุกคนในโรงเรียนรู้ว่าเกสยาแมนคือใคร โกฮังจึงต้องยอมลงแข่ง เมื่อโกคูได้ข่าวการเปิดศึกชิงเจ้ายุทธภพจากปรโลก ก็อยากลงแข่งด้วย เลยตัดสินใจกลับมายังโลกเพียงวันเดียว โกฮังดีใจที่ได้พบกับโกคูที่จากไปนาน จึงฝึกวิชากับโกเทนเพื่อเข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพ แต่ระหว่างการแข่งขัน เมื่อโกฮังได้เห็นบีเดลถูกซูโปโปวิทเล่นงานแต่เพียงฝ่ายเดียวก็โกรธจนตัวสั่น
あの野郎、
ไอ้บ้านั่น
大した威力じゃないが
ถึงจะไม่แรงเท่าไหร่แต่
気候波を。
ใช้ขึ้นพลัง
違うな。
ไม่สิ
殺せば負けになる。
ถ้าฆ่าทิ้งจะถือว่าแพ้
わざと弱く打ったんだ。
มันจงใจยิงเบา
あいつ、
ๆ หมอนั่น
なんで。
ทำไมล่ะ
奴は自分の能力
ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังที่เหนือ
はるかに超えた力を持ってしまってるらしい。わからねえ。
กว่าความสามารถของตัวเองเยอะ ไม่เข้าใจอะไรแฮะ
どういうことだ。
หมายความว่ายังไงเนี่ย
降参なんか
ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
しないわよ。
ใครจะยอมล่ะ
してたまるか。もう
สู้เต็มที่แล้ว
十分か。
ยอมแพ้เถอะ
降参しろ。
ยอมแพ้เถอะนะ คุณเบเดล
降参するんだ、ビーデルさん。
เฮ้ย ทำร้ายผู้หญิง <coughs> แก
おのれ
ไม่ยกโทษให้แล้ว
は許さんぞ、
เจ้าบ้า
あのクソ野郎。おい、
โกรธละ
それはまずいぞ。
เมียข้าใครจะแตะ เฮ้ย
落ち着け、ご飯。
อย่างนั้นก็แน่สิ เย่นะสิ ใจเย็นโกฮัง
嫌だ。
ไม่นะ โกรธแล้วครับ กั้นใจเข้าไปหยุดการต่อสู้ ถ้าเข้าไปหยุดการต่อสู้มันเหมือนแบบเป็นการดูถูกปะ เราเนี่ยยืนดูเลย <laughs>
スポポビッチ、
ซูยกโทษไม่ได้แกนะแก
許さないぞ貴様だけは。
จำเอาไว้
分かったな。
เออจำไว้เลย <coughs> เมื่อกลายเป็นการแข่งขันของโกฮัง ทันทีที่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบนเวทีประลอง ซูโปโปวิทและยามูบุกเข้ามาดูดพลังของโกฮังจนล้มลงไป โกฮังได้รับการฟื้นพลังจากไคโอชินผู้ยิ่งใหญ่กว่าไคโอ จากนั้นเขาไล่ตามซูโปโปวิทกับยามูไปล่าช้ากว่าพวกโกคู ระหว่างทางโกฮังรับรู้เรื่องราวของจอมันบูกับบาบิดี้ จึงบุกเข้าไปในยานอวกาศของบาบิดี้และต่อสู้กับลูกสมุน โกคูและเบจิต้ารับมือกับคู่ต่อสู้ที่โจมตีเข้ามาคนแล้วคนเล่าได้อย่างสบาย ต่อไปก็ถึงตาโกฮัง
ごはん、
โกฮัง
次おめえの番だけど、
ถึงตาลูกแล้ว
ちゃんと修行してたか？
มันฝึกวิชามาหรือเปล่า
残念ながら平和をいいことに大したトレーニングはしていなかったらしい。
ได้ยินว่าความสงบสุขเป็นข้ออ้างไม่ให้ต้องฝึกวิชา ไอ้นี่
今では俺たちの方が力は上だ。
ตอนนี้พวกเรายังมีพลังเหนือกว่า อ้าว ขิงจัดเวจิต้า
もっとも
แต่หมอนี่
こいつは逆上してぶっちぎれるとどうなるかわからんがな。
เวลาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ダブラ。
ดาบุล่า
人間としては大したものだ。
ต้องชมเลยว่าเป็นมนุษย์ที่ไม่ธรรมดาเลย
褒めてやるぞ。
แต่ก็ได้แค่นี้แหละ
だがここまでだったな。
เพราะข้าเป็นคู่ต่อสู้ให้แล้ว
ナンバーワンの貴様がもうご登場ってことは
หมายเลขหนึ่งอย่างแกพวกออกมาอย่างนี้ ก็แปลว่าบาร์บี้ดี้คงจะลนลานน่าดูสินะ
相当焦っているらしいな、バビディは。
ふん。
เลิกพามได้แล้ว
無駄口を叩くのはそれぐらいにして、
รีบเข้ามาเถอะน่า พวกแกเข้ามาพร้อมกันได้เลย
さっさとかかってこい。
ダメダメ。
ไม่ได้หรอก
お前を倒すのは僕の番なんだ。
คนที่จะเอาชนะแกคือฉันนะ
なんだと？
ว่าไงนะ ถูกต้องแล้วครับ
なめるのもいい加減にしろよ。
ถูกต้องแล้ว คนที่ชนะก็คือฉัน เฮ้ย บินไปไหนเอ่ย
こっちだ。
มันทำอะไรอ่ะ เอ้ย
こっちだ。
หลบเหรอ เอ้ย ไม่ถูก
これで終わりだ。
เอานี่ไป
うりゃ
มีเวลาชาร์จ ทำอะไรของมันอะ
こっちだ。
เอาไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ
こっちだ。
โดน หยับ เฮ้ย
こっちだ。
เฮ้ย มาเล่น อย่าเล่นขอบดิ
こっちだ。こっちだ。
เอ้า โอเค
これくらいの抵抗はしてやる。
ขัดขืนกันสักหน่อยก็ได้
ああ、うわ。
ไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย ชอบหนีจังเลยอะ อีกรอบไป
終わりだ。こっちだ。だ。うわっだ。うわっ。
เฮ้ย
こっちだ。よっ。うわっ。あー。よっ。だ。あら。あれ。これくらいの抵抗はしてやる。
ไปปิดฉาก เรียบร้อยตุยไหมโอเค โกฮังปล่อยพลังจนเอาชนะราชาปีศาจดาบูล่าได้ และแล้วพวกโกฮังก็กำจัดบาบิดี้ที่สูญเสียกำลังรบได้ด้วย แผนการคืนชีพให้กับจอมมารบูจึงถูกยับยั้ง อ้าว จบแล้วทีนี้
なんだよご飯。
อะไรกัน
全然大丈夫じゃねえか。
โกฮังสบายมากเลยนี่นะ คราวหน้ามาลองสู้กับพ่อไหมล่ะ
今度はオラと戦ってみねえか。え、
สู้กับพ่ออ้าวเดี๋ยวเราต้องแพ้แล้ววะ
お父さんとですか？
เมื่อโกฮังและพวกพ้องช่วยโลกจากภัยคุกคามได้ อ้าว เดี๋ยว สรุป กูต้องเล่นแพ้ใช่ไหมเนี่ย ฮะ อะไรวะ ชนะก็ไม่ได้ โอเค ไป
よし、
เอาใหม่
行くか。
อ๋อ มันได้ถ่วงเวลา <coughs> ก็คือไม่ให้สู้จนตาย <laughs> แล้วกูไปตีมันตายในรอบแรก มาแล้ว หลังจากนั้น เบจิต้าถูกบาบิดี้ควบคุม ตามแผนการของดับบูล่า พวกโกฮังมุ่งหน้าไปหาบาบิดี้ โดยทิ้งโกคูที่กำลังต่อสู้กับเบจิต้าเอาไว้ แต่จอมมารบูคืนชีพขึ้นมาได้ ด้วยการดูดพลังจากการต่อสู้ของโกคูกับเบจิต้า โกฮังคิดจะออกห่างจากที่นั่นพร้อมกับไคโอชิน แต่ถูกไล่ตามทันและโดนโจมตีจนกระเด็นไปไกล ขณะที่โกฮังได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไป เบจิต้าก็ออกมาปรากฏตัวและต่อสู้กับจอมมารบู ลาก่อน บูมา ช้าง แล้วก็ คาคารอตโต เบจิต้าระเบิดพลีชีพไปพร้อมกับจอมมารบู แต่แม้จะเอาชีวิตเข้าแลกแล้วก็ยังไม่สามารถทำอะไรบูได้ แต่โกฮังเมื่อลืมตาตื่นขึ้นก็พบว่าอยู่ในโลกไคโอชิน เขาได้รับความช่วยเหลือจากไคโอชินทำให้รอดชีวิตมาได้ และแล้วโกฮังก็ดึงดาบแซดที่ว่ากันว่าผู้ที่ดึงออกจะได้รับสุดยอดพลังเพื่อไปโค่นบู ส่วนโกคูไล่ตามพลังจิตของโกฮังเพื่อที่จะกลับไปปรโลกได้มาที่นี่ เมื่อทดสอบความคมของดาบแซดกับโกคู ดาบแซดก็หักครึ่งอย่างง่ายดาย แล้วผู้เฒ่าไคโอชินที่ถูกผนึกเอาไว้ก็ปรากฏตัวออกมา เป็นการเริ่มต้นพิธีกรรมดึงพลังเหนือขีดจำกัดให้กับโกฮัง ซึ่งใช้เวลายาวนานในที่สุด โกฮังก็ใช้พลังที่รับการดึงออกมากลับมายังโลก
悟空だ。
โกคู
違うよ。
ไม่ใช่นะ
兄ちゃん。
พี่ต่างหาก อะไรกัน ไม่จริง
よかった。
ลงไปที
間に合って。
ที่ยังทัน
兄ちゃん。
พี่ฮะ
よかった。
เราออกไปที
死んだんじゃなかったんだね。あ
ยังไม่ตายสินะ อ่ะ
あ、危ないところを助けられた
ท่านไคโอชินเราช่วยเอาไว้ทันอะ
界王神様に。
คนอื่นๆล่ะ
他のみんなは殺されちゃったよ。
ถูกจามันบัวฆ่าตายไปแล้ว
魔人ブーに。何？
อะไรนะ
へへへ、
เฮ้เฮ้เฮ้
美味しかったぞ。
อร่อยมากเลยล่ะ
みんな食べちゃったんだ。
ฉันทำเป็นช็อกโกแลตกินหมดทุกคนเลย
俺がチョコにしてな。
เอ๊ะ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 
おい、
อย่าบอกนะ
まさか俺と戦うつもりか？
ว่าคิดจะสู้กับฉัน
違う。
ไม่ใช่ฉัน
貴様を殺すつもりだ。
ฉันจะฆ่าแกต่างหากล่ะ
おお、
โอ้โห นึกออกแล้ว
思い出した。
แกคือคนที่
お前、前俺に吹っ飛ばされたやつだ。
ฉันซัดกระเด็นไปสินะ อ่าฮะเดี๋ยวมึงจะได้กระเด็นรอบเนี้ย
こっちだ。
อุ้ย
スマロ
โอเค กูกระเด็นก่อน โอ้โห โอเค กูกระเด็นให้ก่อน โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย มันต่อยกระเด็นนักเหรอเฮ้ย เอา เออกระเด็นไปบ้างเลย ไปไหนวะ อ๋อ โอเค มีเวลาชาร์จ ไม่สน ชาร์จต่อ
勝てんぜお前は。
เฮ้ย ชิบหายละ ขาดทันเว้ย เป็นอะไรชอบผักจังวะเฮ้ย เอา ชิบหายละ เอา มาดิต่อยท้อง เอ้ยมันหลบดีจังเฮ้ย นี่ไงหลบดีเหรอ ท่านี้ไปกินหลบได้ มาขยันต่อยท้องเหรอ เข้าไปกูไปใหม่เรื่อยๆเอ้ย นี่ไง กูจะตาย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 ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยชิบหายละไอ้เชี่ยเอ้ย อ้าว โอเคไม่ได้บังคับแพ้สินะ เอามา
こっちだ。スノロ
เอาจริงแล้วรอบนี้ อ้าวต่อยไม่โดนอุ้ย นี่ไงมันจะเป็นอะไรชอบต่อยปิวฮะ อ้าวบล็อกไม่อยู่เหรอวะ ทำอะไรชอบต่อยปิวเหรอมึงไอ้เหี้ย โอ้โหเป็นชุดเป็นชุด ชานานจังวะโดนปะโอเคโดนนิดนึง เฮ้ย ขอชาร์จแป๊บดิ
もう参ったは聞かない。
มา ลองดูดิโดนปะ เฮ้ยทำไมเป็นท่าพวกนี้โอเค มีเวลาชาร์จ เอาอีกชุดไป
勝てんぜお前は。
มันต้องชนะไหมเนี่ย เดี๋ยวก็นี้ใหม่ มายัดหน้าเลย โอเค คงจะให้ชนะสินะ
うりゃー、勝てんぜお前は。だうわっだよっうわっだうわっうわっだよっうすのろうすのろうすのろ
อีกรอบไป นี่ไงซิกแซก โกฮังไล่ต้อนจอมมารบูในการต่อสู้ แต่จอมมารบูระเบิดตัวเองหายไปต่อหน้าต่อตา แต่หลังจากนั้นพวกโกฮังออกตามหาได้ราวๆ1 ชั่วโมง จอมมารบูกลับมาปรากฏตัวเอง ร่างไหนวะ
フュージョンハー、正義の死神のお出ましだ。
ยมทูตพิทักษ์ <coughs> จอมมารบูยั่วยุโกเทนและทังโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งสองคนจึงฟิวชั่นเป็นซูเปอร์โกเทนคูด และแล้วซูเปอร์โกเทนคูดกับพิกโกโลที่ไม่ทันตั้งตัว ก็ถูกจอมมารบูดูดเข้าไป
どうかな、ごはんくん。
ไงล่ะโกฮังคุง
無事作戦成功だよ。
แผนการสำเร็จแล้ว
この瞬間こそ
วินาทีนี้เอง ที่เป็นจุดกำเนิดของจอมมารผู้แกร่งที่สุด
未来においても二度と現れぬであろう最強の魔人の誕生だ。
ที่จะไม่ปรากฏตัวอีกแล้ว แม้แต่ในอนาคต
汚いぞ。
แกเล่นสกปรก เล่นเกินสองคนเข้าไปอย่างนี้
自分に取り込むなんてよ。
お前のせいだぞ。
เป็นความผิดของแกนะ
お前は絶対に
แกอยากแกร่งมากกว่าฉัน
最強であるはずの私より強かった。
ที่ควรจะเป็นผู้แกร่งที่สุดนี่นา ฉันเลยนึกได้
スーパーゴテンクスとかいうチビを我が身に吸収すれば、
ถ้าดูดเจ้าเปียกที่ชื่อ ซุปเปอร์โกเทนคุดเข้าไป
どんな奴が現れたって
ไม่ว่าจะหน้าไหนปรากฏตัวออกมา ก็ไม่มีใครมาแย่งชิงบัลลังก์ผู้ที่แกร่งที่สุดไปได้
最強の王座は揺るがないと。
ชิ อย่างนั้นเองเหรอแต่ปากดีถึงขนาดนี้
そういうことだったか。そうやって
สมองก็ยังแย่ไม่เปลี่ยนเลยนะ
ペラペラしゃべくってる割には頭の悪さは変わってないようだな。どうせ吸収して一等賞になりたかったら、
ถ้าอยากดูดใครเข้าไป แล้วเป็นที่หนึ่ง
この俺を吸収すりゃ
ก็ดูดฉันคนนี้ ยังจะง่ายสักกว่า
簡単だったのによ。
何も分かってないようだな。
ไม่เข้าใจอะไรเลยนะ
何？
อะไร
前の魔人ブーが言ったはずだろう。
จอมมารบูคนแรกบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอ
絶対にお前をぶっ殺してやると。
ว่าจะฆ่าแกให้ได้
それが最大の目的だ。
นั่นเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดไงล่ะ
なるほど。
อ๋อ
そういうことか。
อย่างนั้นเอง เข้าใจแล้ว เออรีบตัดสินรีบตัดสินกันมาดิ
貴様にしては冷静な判断だ。父さんも吸収したのは正解だったようだな。
เป็นอะไรชอบผลักจังไว้จอมันบูนฮะ มาผลักกูก็ชาร์จงั้นอ่ะไม่พุ่งละ
勝てんぜお前は。
มาผลักทั้งเหรอ
薄のろ。
เฮ้ยบล็อกได้งั้นเหรอเอา ไป เสร็จชั้น นี่การขอ 24,000นะ เอาไปซ้ำไป ลุกขึ้นมากูซ้ำใหม่ เรื่อยๆครับ
勝てんぜお前は。
นี่ไงมึงจะหลบตึงเหรอมึงหลบตึงเหรอ อุ้ยตายเนี่ย เวละ มันจะให้ชนะหรือเปล่า อะไร หลบ จอมันบูอ่อนแอลงเนื่องจาก ฟิวชั่นของโกเทนคูดคลายตัว จึงคิดจะดูดโกฮังเข้าไปอีกอ่านไหนว่าจะไม่ดูด แต่โกฮังรู้ตัวว่ากำลังถูกเพ่งเล็งจึงหลบหนีได้ทันที และแล้วโกฮังก็ต่อสู้กับจอห์นบูอย่างเต็มกำลังและเอาชนะได้ในที่สุดเป็นการสิ้นสุดภัยคุกคามโลก อันไงนั่นไงกูว่าล่ะ <laughs> เฮ้ย คือจะให้กูแพ้อย่างเดียวเลยเหรอคือแบบ เออ โอเคไปต่อ
よし、行くか。
ยังไงจะหมดเวลาได้ยัง ยังไงเนี่ยกูต้องทำอะไร อันนี้ก็ตีจังเลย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 ตีจังเฮ้ย ชิบหายรอดหมด
焦りすぎだ。行くぞ。
ไอ้กูจะแพ้เองนะ
バカめ。
うわっ
残念。
สรุปกูแพ้ ยังไงไหนดูดิ เอ้า
焦りすぎだ。
うもろうもろ
มาไม่ไหวละ จบเลย
おりゃ
ฮะ โกคูได้รับมอบชีวิตจาก <coughs> ผู้เฒ่าไคโอชินมาปรากฏตัวต่อหน้าโกฮังที่ต่อสู้ด้วยความยากลำบากอ๋อมันคือมันต้องให้กูสู้กับตายเหรอ โกคูคิดจะรวมร่างกับโกฮังแต่โกฮังยังรับโปตล่าที่ขว้างมาไม่ทันแถมยังถูกเล่นทีเผลอจนโกฮังถูกจอมันบูดูดเข้าไปอีกคน โกคูใช้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติติดตามจิตขนาดยักษ์ ที่มายังโลกอย่างกระทันหัน อ๋อก็เลยได้ฟิวชั่นกับเบจิต้าแทน โอเค เขารวมร่างกับเบจิต้าที่กลับมาจากปรโลกเพียงวันเดียวกลายเป็นเบจิโต้นักรบผู้แข็งแกร่งที่สุด เบจิโต้แกร่งเหนือชั้นกว่าบูที่ดูดโกฮังเข้าไปแต่เขาจงใจให้บูดูดเข้าไปเพื่อช่วยพวกพ้องออกมา โกคูกับเบจิต้าช่วยโกฮังและทุกคน ที่ถูกจอมันบูดูดเข้าไปออกมาจากร่างของบูได้ แต่จอมันบูที่เปลี่ยนร่าง ยิงพลังรุนแรงออกมา โกฮังและคนอื่นๆตามวิชาเคลื่อนย้ายมิติของโกคูไม่ทัน เลยต้องแหลกสลายไปพร้อมกับโลก แต่โกคูกับเบจิต้าช่วยให้ผู้คนและโลกกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ส่วนจอมมันบูก็ได้แหลกสลายไปแล้ว ความสงบสุขก็ได้กลับมาคืนสู่โลกอีกครั้งเช่นนี้ น่าจะจบของจริงแล้วทีนี้ หรือเปล่า ใช่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโกฮัง มีต่อถึงภาคซูเปอร์แต่เบจิต้าไม่มี <laughs> คืออะไร โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของโกฮัง EP นี้ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ